ทริปนี้เราจะไปร่องเรือสำราญกันค่ะ โดยจะไปขึ้นเรือที่ประเทศ Singapore ซึ่งเป็นการล่องเรือสำราญครั้งแรกของอลิน
จะไปไหนกันจ๊ะ ลูกอม
เรือ Singapore
ไปทำอะไรคะ ไปเยี่ยมน้องอะไรนะ
เรืออ้อน
เฮ้ยหนูพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เช้านี้อาม่ายังเดินเซตลอด อลินน่ารักมาก ไปรับผิดชอบดูแลอากงแทนอีเจีย เช็คอินเสร็จ เราก็แวะทานอาหารเช้ากันที่ Miracle Lounge อาม่าทานอะไรไม่ค่อยลง น่าสงสารมาก จากนั้นก็เตรียมตัวไปที่ gate เพื่อพบ the gang The gang มากันพร้อมแล้วจ้า ทริปนี้เราเดินทางกันทั้งหมด 12 คน บ้านละ 6 คนจาก 2 พี่น้องคู่นี้ค่ะ ครั้งนี้เราใช้บริการสายการบิน Singapore แอร์ไลน์กัน อากงขอลองชิม Singapore สลิงดู
ชาติอะไรยังไม่รู้จะบอกว่า
ทริปนี้อารินอาสาจูงอากงตลอด น่ารักมาก ๆ เลย พอถึง Singapore รถแวนที่จองไว้ก็มารับ เราตรงไปเช็คอินที่โรงแรมกันก่อนเลย ทริปนี้เราเลือกพักแถวไชน่าทาวน์ ใครไม่ไหวก็กลับห้องนอนก่อนได้ ใครยังมีแรงก็สามารถเดินเก็บของกินที่นู่นที่นี่ตามสบายได้
ทริปนี้ทุกคนน่ารักมากเลยดูเด็กคาด safety belt กันหมดเลย ไม่รู้คาดทำไม เขาไม่ได้บังคับซะหน่อย ไม่ก็ดีแล้วไง
หลังจากเช็คอินเสร็จ พวกเราก็ไปตะลุยไชน่าทาวน์กัน อลินเห็นมาสคอตร้านอาหาร ก็ขอเข้าไปถ่ายรูปด้วย
น่ารักเลย เชียร์เชียร์อะไรบอกเชียร์เชียร์ด้วย
ขอบคุณค่ะ จากนั้นเราก็มาทานข้าวหมูแดงหมูกรอบที่เขาว่าเป็นมิชลินสตาร์ที่ถูกที่สุด ตั้งใจจะไปทานซงฟ้าบากุเตกันต่อ แต่คิวยาวมากก็เลยถอดใจ
ไปมาอย่ายอมแพ้แล้ว
ดูสังขารฉันก่อนไหม
ก็เลยไปหาขนมหวานทานกันแทน
อะไรคะลิน หนูกำลังกินอะไรอยู่คะ ไอติมเหรอลูก ไม่เอาปาก
บ้านเรารีบกลับโรงแรมนอน บ้านอาอีได้ข่าวว่าไปกินกันต่ออีก 3-4 ร้าน
โมลินทำอะไรอยู่ลูก นวดให้หมามีเหรอคะ แล้วหนูไม่เมื่อยเหรอคะ
Good night ค่ะ
เย้อลินขึ้นเรือมาแล้วกองขึ้นเรือแล้ว เรือกำลังออกจากท่านะคะ ไป Singapore อ่าฮะ โอ้โห